เข้ามาถึงช่วง Perspective ครับช่วงที่เราจะนำประเด็นร้อนและก็ประเด็นที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้ได้รับฟังกัน วันนี้นั้นจะเป็นประเด็นร้อนนะครับในเรื่องของการเว้นวรรคทางการเมือง 2 ปีกับข้อเสนอตรงนี้นะครับที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมครับวันนี้เรามาอยู่กับคุณอรรถกิจหรือคุณใบตองแห้งนะครับสวัสดีครับคุณอรรถกิจครับ
ครับ
วันนี้ฮะประเด็นดังกล่าวนั้นผมต้องเรียนถามนะครับคุณใบตองแห้งมีความเห็นอย่างไรกับข้อเสนอที่เขาบอกว่าควรจะเว้นวรรคทางการเมือง 2 ปีต่อหน่วยงาน หรือที่เขาเรียกว่าแม่น้ำ5สายของคสช.เนี่ยนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้อเสนอที่ ดีนะครับแล้วก็ควรจะขานรับถ้าผู้ที่มีเจตนาที่คิดว่าจะ ไม่สืบทอดอำนาจกัน
ครับ
นะครับก็ควรจะขานรับถึงแม้ว่าไอ้การที่ไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมองในมุมของพวกสปช สนชนะครับอาจจะรู้สึกว่า ไม่เป็นธรรมกับเขา เขาโวยว่าไม่เป็นธรรมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่เข้ามาไม่ได้มีข้อบังคับซึ่งต่างจากกรรมาธิการนะครับกรรมาธิการอย่างคุณเจตผู้เสนอเนี่ย ตอนเข้ามาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นอะไรอีกไม่ได้ในเวลา2 ปีเพราะว่ามันมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยนะฮะเขาบังคับไว้ว่าเพื่อไม่ให้ประโยชน์ขัดกันนะฮะก็ห้ามดำรงตำแหน่งเป็นเวลา2
ชั่วคราว
ปีใช่ไหมทีนี้
ครับ
ปัญหาคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคิดว่า แฟร์ต่อกันนะครับใครอยากจะ ขานรับว่าเฮ้ยเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่ลง ไม่คิดจะมีตำแหน่งทางการเมืองอีกเนี่ยก็ควรจะขานรับได้ซึ่งจริงๆยกตัวอย่างอย่างคณะคสช.เองนะครับ ซึ่งคนอาจจะไปกลัวว่าท่านจะสืบทอดอำนาจเนี่ยนะท่านอาจจะบอกว่าไปแก้รัฐธรรมนูญผูกมัดคนอื่นไม่ได้
ครับ
แต่สำหรับผมยืนยันแน่ว่าผมไม่ลง ไม่รับตำแหน่งทางการเมืองอีก ไม่เสียสัตย์ <laughs> ก็พูดกันไปเลยนะคือจริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าพูดกันไปเลยก็คือพูดไปเลยมันเป็นเรื่องที่แฟร์อยู่ว่า
ครับ
เป็นข้อเสนอให้เปิดเป็นการเปิดให้แฟร์อยู่แต่ถ้าจะบอกว่าให้บังคับทั้งหมดเนี่ยพวกสปชสนชเขาคงไม่ยอมใช่ไหมฮะ
ถ้าจะยอมก็มีบางฝ่ายอย่างเช่นคุณเทียนฉายเนี่ยบอกเลยยอมนะฮะ2
ครับ
ปีก็ยอม
คุณเทียนฉายอายุเท่าไหร่แล้วล่ะครับแล้วแกก็สูงสุดมาแล้วนะฮะเป็นอธิการบดีเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยนะฮะ
กับ ฮะ
คนอื่นเขาก็จะไม่อย่างนั้น
แต่บางฝ่ายจะยังไม่ยอม
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมยังคิดว่าถ้าเราทำความเข้าใจกันจริงๆเนี่ยมันเป็นหลักสากลนะฮะว่าผู้ที่ออกแบบกฎหมายผู้ที่สถาปนาอำนาจนะฮะแล้วก็ คือโดยหลักทั่วไปเนี่ยคือคุณออกแบบกฎหมายตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา พวกที่ยกร่างกฎหมายทั้งหลายเนี่ยนะครับผู้ที่ยกร่างกฎหมายทั้งหลายเนี่ยที่เป็นตัวตั้งตัวตีเขาไม่ควรจะเป็นลงตำแหน่งในนั้นในระยะแรกเริ่มใช่ไหมฮะเพราะมันถือว่าเฮ้ยคุณเหมือนแบบคุณชงเองกินเองอ่ะ
ครับ ฮะ ถึงแม้ว่าจะมาจากการเลือกจากประชาชนเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมฮะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับมันหมายถึงว่าการตำแหน่งนี้มันมีเงื่อนไขพิเศษมีอะไรต่างๆซึ่งมันคล้ายๆกับว่า ยกตัวอย่างกสทช.เคยมีกรรมการกสทช.บางคนเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะอยู่ว่าเฮ้ยคุณไปร่วมร่างกฎหมายนะคุณเป็นตัวตั้งตัวตีออกกฎหมายนะอะไรเป็นแบบ เป็นกรรมาธิการด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะคือไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นอะไรแบบแต่ไปเป็นไป
ครับ ครับ
ไม่ใช่เหมือนสสธรรมดาเขาอย่างเงี้ยแล้วคุณไปเสร็จแล้วคุณไปนั่งในกสทชนี่มันน่าเกลียดไง
โอเค คือเรื่องนี้มันสามารถแบ่งออกมาได้เป็น2 point หนึ่งเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดคุณมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งเลยคุณมาดำรงตำแหน่งทางด้านของการเมืองและอีกหนึ่งคือคุณไปดำรงตำแหน่งในด้านขององค์กรอิสระต่างๆ
คือที่น่าเกลียดกว่าคือการที่การดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆซึ่งตรงนี้จริงๆกรรมาธิการก็ไม่ได้ห้ามนะ ผมว่าตรงนี้ต่างหากที่มันน่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไปลงเลือกตั้งมันอยู่ที่ว่าประชาชนเขาเลือกหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ครับ
เว้นแต่คุณไปเขียนคุณสมบัติกีดขวางคนอื่นอะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นน่าเกลียดใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าคุณไปลงเลือกตั้ง
ฮะ
สู้กันแฟร์ๆเนี่ยไม่เป็นปัญหาปัญหาที่ผ่านมาก็คือว่าคุณไปเอาตำแหน่งในกรรมสรรหาตำแหน่ง
ไปอยู่ในองค์กรอิสระ
ไปอยู่ในองค์กรอิสระใช่ไหมฮะซึ่งรัฐธรรมนูญ2550เราก็เห็นกันแล้ว มีตั้งเยอะแยะเลยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไปอยู่ในองค์กรอิสระแล้วไปเป็นสวสรรหาแล้วเราเห็นไหมฮะบางคนเนี่ยนะฮะเป็นสนช50นะฮะแล้วก็มาเป็นสวสรรหา พอครบ3 ปีชิงลาออกกันก่อนจำได้ไหมตอนนั้นชิงลาออกกันก่อนเพราะกลัวไม่ได้เป็นอีก
ครับ
ชิงลาออกกันก่อนแล้วสมัครใหม่แล้วก็เป็นอีกพอเป็นอีกความจริงเป็นครบวาระเนี่ยถ้าเป็นครบวาระเขาไม่ให้เป็นอีกแล้วโชคดีมีรัฐประหารตูม รัฐธรรมนูญยกเลิกใช่ไหมฮะล้างไพ่ใหม่ คนพวกนี้ก็มาเล่นไพ่ใหม่ก็คือกระโดดเข้ามาเป็นสนชอีกแล้วรอบหน้าก็เป็นสวสรรหาได้อีก
ครับ
อันนี้ จริงๆแล้วก็คือเป็นสิ่งที่สังคมต้องพิจารณาแล้วล่ะ
อันนี้จึงเป็นประเด็นที่คุณใบตองแห้งมองว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าการที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะตรงนั้นอย่างน้อยๆก็มาจากประชาชน
คือถ้าคุณกระโดดลงไปสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ประชาชนเป็นคนตัดสินครับใช่ไหมแต่คุณไปสรรหาไปอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เรียกว่ามันมีช่องมีอะไรต่างๆซึ่ง
สรุปคร่าวๆข้อเสนอที่บอกว่าควรแบน2 ปีเน้นคุณอธิกิจบอกว่าเห็นด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ในเชิงมารยาทนะใช่ฮะ
ในเชิงมารยาทแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะมาลงสมัครจริงๆก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับแต่ว่าอย่าไปเอาตำแหน่งที่มันแบบว่าสรรหาลากตั้งอะไรกันต่างกันเนี่ยนะครับ
แต่ ที่จะนำไปสู่องค์กรอิสระต่างๆ
ซึ่งอันนี้มันเป็นการเอื้อมันมีช่องทางให้เอื้อให้พวกคุณได้ใช่ไหมฮะเนื่องจากว่าคุณมีอำนาจมาอยู่
แล้วข้อเสนอตรงนี้ คุณใบตองแห้งมองว่าจะเกิดขึ้นไหมครับว่าเขาจะมีการไม่ให้กลุ่มคนที่มีส่วนร่วมในขณะนี้เข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
คือสุดท้ายแล้วก็คงไม่มีทางเกิดคุณเจตแกก็ยกธงขาวไปแล้วแกก็บอกคงเป็นไปไม่ได้ ก็คือแต่ผมมันไม่ใช่ในแนวคิดคุณเจตคนเดียวมันคงเป็นหลายคนในนั้น
ครับ
ที่พยายามจะทำแต่ว่าคงไม่ได้หรอก ก็จบไปแล้ว
นะครับเรื่องนี้ไม่ต้องรอลุ้นแล้วใช่ไหมน่าจะจบไปแล้วนะครับ
ฮะไม่ต้องรอลุ้นแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเราในสังคมนี่ควรจะจับตาดูว่ามันจะมีพฤติกรรมแบบที่ผมพูดไหมคือเป็นสนช
ครับ
ปี50พอปี50แล้วก็มาเป็นสวสรรหา
ครับ
แล้วก็มาเป็นสนชสปชกันใหม่เดี๋ยวก็กลับไปสรรหาไปอยู่ในองค์กรอิสระ ประเทศเรามีอาชีพใหม่นะฮะ อาชีพองค์กรอิสระ
ครับ
อาชีพเนี้ยคือเป็นอาชีพที่วนไปก็วนมาเดี๋ยวต้องลงตำแหน่งตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอครบวาระ
ครับ
อะไรไปวิ่งไปนี่มานี่ตอนนี้เขาวนกันสนุกเลย
ง่ายๆติดตามประเด็นนี้ให้ดีๆนะครับแล้วก็ช่วยกันเฝ้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อติดตามให้ดีๆเราก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะเข้าใจถึงความเป็นมาและเป็นไปและในที่สุดแล้วเราก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันและในที่สุดสังคมก็จะนำไปสู่สิ่งที่ควรจะเป็นมากที่สุดนะครับ
ครับ